บทที่8ต่ตอบมุก่อจากเมื่อสักครู่นะคะปะวัติเตจัพพิขบาวัติเตจัพภะขวัตตาธรรมจักเกภูมาเทวสัสทธะมานุสสาวสุงเอตมัมภะขวัตตาภาราิสิยังอิสิป,ปัตตเนมิคาทาเย อนุตารังธรรมะจากกรรมปวัติตั้งอปวัติยังสมานนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกาสมินติผมมานางเทวนางสัตดั์ทางสุตวาจาตุมหาราชิตาเทวาสัทธรรมุสาเวสุงจาตุมหาราชิตานางเทวนางสัตดั์ทางสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธรรมุสาเวสุงตาวติงสานางเทวนางศัตดั์ทางสุตวา ยามาเทวาสัทมนุสาเวสูงยามานางเทวานางสัตทังสุตวานุสิตาเทวาสัทมนุสาเวสูงนุสิตานางเทวานางสัตทังสุตวานิมมาราตีนะเทวาสัทมนุสาเวสูงนิมมาราตีนางเทวานางสัตทังสุตวารนิมาิตวสวัตตีเทวาสัทมนุสาเวสูงนิมาิตวสัตตีนางเทวานางสัตทังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทมนุสาเวสูง เอตัมพะขวตาภาราสิยังอิสิปันเนมิคาทาเยอนุตารังธรรมาจากการปวัติตังอภวัติยังสมาเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเวนวาพรหมุนาวาเกณฑิวาโลกาสินติอิทธิหเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวพรหมโลกาสัทโธอพุธคัดขันธิอายัญจะทัสสาสาสีโลตทาตุ สังก so si. si. ัมปีสัมปะกัมปีสัมปเวทิอัปปมานุจะโอราโรโอภาโสโลเกปะตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานางเทวานุภาวังอัตโคปขาว่าอุทานางอุทานเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหหังอายสมะโตโกนทันยัสสะ ัญญาโกนทันโยเตวนามาอโหสีติบทที ah ่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสพระขวาออรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมป ah ันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุร ah ิสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษานางพุทโธพะขาวติบที่สิบธรรมานุสติสวาขาโตพระขวตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิป eh, ัสสิโกโอเป็นยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติบทที่11สังขานุสติสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาปุคลา เอสาพะขาวโตสาวกะสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลกาสันติบทที่สิบสองสะกะตัสะกะตตวาสกัตตวาพุทธรัตนังอสตถังอุตมังวรังหิตังเทวามนุษยเทวามนุษานังพุทธเตเชนะส,น,นะนะสนทินานาสันถุปัทวาสทสเพ ทุขาหูปัสสเมตุเตสกัตวาธรรมรรตตนาอุตสังอุตมังวัลังปาริราหูปัสสะมณังธรรมเตเชนะสนทินาน่าสันตุปัฏวาสเพพยาหูปัสสเมตุเตสกัตวาสังฆรตตนาอุตสังอุตมังวัลังอาหูนยังปาหุหูนยังสังฆเตเชน่าสธทินาน่าสันตุปัฏวาสเพโรคาวุปัสสเมนตุเต บทที่13พระคาถาชินนปัญชรชยาสนากะตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจ้าสพังประสังเยปิวิงสูนราสภาตันหังการาทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตตาไมหางมัตเเกเตมุนิสาราสีเสปฏิทิตโตไมหางพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิทิโตไมหางอุเรสภคุณาการโร หาทเยเมอนุรุตโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิติภาขัสมิงโมคะลานุจวามะเกทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอนันทราหุรากัสโตจามหานาโมภาสุงวามัสโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสินโนสริสัมปันโนโสภิกโตมนิพพุขโวกุมารกัสโตเถวโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจางปติถาศีคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลินัสสีวลีเถราปัญจิเมชาตานาราเตติลกามมะมะเสษสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราิชิตวันโตชิโนรสาชาลันตาสิละเตชัยนะอังคามังเคสุสันตาพระตังปุรตโตอาสีทักขิเนเมตตาสุตะกังทัชคังปัชชโตอาสีวามีอังคุลิมาลกังขันธโมราปาริตันจะาอาตาปิยาสุตตะกัง อาสีฉทนางอาสีเสสาปการสันติตาชินานานาวรสัยุตาสัตตปการละลังกาตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาราชตตวปัทวาอาเสสาเวนยางยันตัอนันตชินเตชะสาวัสดุเมสจิตเจนัสธาสัมพุทธาปัญโชเรชินาปัญชรมัตชัมหีมิหารันตามมหีทะเลตถาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุรสาสภาอิจเจวามันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทว ธรรมมานุภาเวนาชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนาชิตันตรายโยสัตธรรมมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเชรติบทที่14บส่บทสวดพาหุมหาการพาหุสหสมาพิมมิกตสาบุทฐานตังขัริเมขลังุทิตโคประทเสธมารางทานาธิธรรมวิธินาจิตตวามุนินโท ตันเตชสาภวัตุเตชยามังคลามีมาราติเรกมะพิยุติตะสภารันติงโครัมปนาระวมกะมหัตหายขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวัตุเตชยมังคลามีมาราคิริขชาวรังอติอัตมาตภูตังทาวกีสากะมณีวะสุทารุนันตังเมตตามพุเส กับวิธีนาชิตตวามุนินโทตันเตชสาภวัตุเตชยามังคลานิโอคิตะาคาขามติหัตถาสุธาพุนันตังทาวันติโยชนะปะทางคุลิมาละวันตังอิทธีพิสังขตมนโนชิตวามุนินโทตันเตชสาภวัตุเตชยามังคลานิกัตวานากัตรมุธารังอิวะคาพนิยาจิตใจญาตุตวจันนัง ชยการรรมเชสันเตนโสบวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพวัตเตชยมังคลานิสัจจงวิหายามติสัจวัตเกตุวาทาปิโรปิตามนังปฏิอันทภูตังปัญญาปฏีปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชสาพระวัตเตชยมังคลานินันโทปนันทพูชกาวิปุตตะมหิทธิงิม ปุเตนะเถรพุชเคนาธมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตเจสาพระวัตุเตชยมังคลานีทุกคาหาทิถุพุชเคนะสุทตถาหัตถังพรามังวิสุทธิชุติมิถิพานังยานาคเทนาวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตเจสาพะวัตถุเตชยมังคลานิเอตาปิ พุทธชยามังคละอัฏาคาถาโยวัจจโนทินทินีสารเตมทันตีหตตวานาเนกวิพิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคามัยะนโรสปพัญโยมหากาุนิโกนาโถหตตายะสัพพปารินามปุเรนตวารมีสัพพปันโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยามังคลัง ชยันตโพธิยาโมเรสกัตยานังนาตุวัตโนเอวังตาวังวิชโยโหหิชยสศูเชยมังคะเลอปราชิตะบัลังเกสีเสปทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพานพุทธานางอาคับปโตปโมทติสุนัขัตตังสมังคะลังสุปปาตังสมุติตังสุขโนสุมุหขโตจะสุยธรรมพรหมจาริสุปทัทขีนางกายะกรรมังวาจากัมมังปทักขีนัง ปทักิีนามโนกามังปนิทิเตปทักขินาปทักขินานิกนตวานะลพันตัดเถปทักขิเนพระวัตตุสรพพมังคลังรักขันตุสรพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุธีพระวันตุเตพระวัตตุสรพพมังะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาสุธีพระวันตุเตพระวัตตุสรพพมังคลังรักขันตุสรพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสทาสุธีพระวันตุเต บทที่ิปฏิภานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมทานนณนาพระวันตุภูชิตาสดถิงกอรุนเตทาวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะพิพโวสารามิกาทานปติอุปสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสราสัตปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาภูชา เยปิจะอันทะสัมภวาสังเสรชาตาอัทถาวุปปาติกานิญญานิการธรรมาวรางปจิจเตสัพเพปิทุกขาสากรุณตูสังขยังถาตูจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราจะบุคลาสังโฆโหตูสัมมาโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระขตูสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนบุติง สัมปาปุนายามะธรมเมอริยะประเวทิเตสปะสันนาหนตุสะเพปปีปาริโนพุทธะสาสนีสัมมาทาราังปะเวชันโตกาเรเทโวปวัสสุวุธิภาวายะสัตตานางสมิธิทางเนโตเมทะนิมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุทตกังเอวังธรรมะนิธรรมเมนาะ ราชาโนปจชางราขันตุส,ปปตสัพทาบทที่16เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะน,นิโสกาุนตุสัพเพป,ปิตปาริโนเอตาวตาจะอัมเหเหุสันพุตังสัมพตังบุญญาสัมปทังสัพเพเทว,วานุโมทันตุสัพสัมปติจจสิทธิยาภานางังทะทันตุ ัทธายะสีลังรกักขันตุสัพพาภาวนาภิรตาหนตุคาฉันตุเทวตาคตาบททีท่สิบเจ็ดสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุธีหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสุธีหนตุนิรันตรัง โหตุสพางสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุถีหนตุยุรังตรังสัเพพุทธาพระลัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะกรักขังพันธมิสัพพโสสัเพพุทธาพระลัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะพรักขังพันธมิสัพพโสสัเพพุทธาพระลัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานัน จตเตชนักรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจตเตชนักรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจตเตชนักรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปพตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจตเตชนักรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานัน จตเตชนักรักขังพันธมิสัพโสสัสเพพุทธาพรพตะตาปเจกาณจะย,ยังพลังอรหันตานันจตเตชนักรักขังพันธมิสัพโสสัสเพพุทธาพรพตตาปเจกาณจะย,ยังพลังอรหันตานันจตเตชนเันักรักขังพันธมิสัพโส อนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนปรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาววนิพาบุดมากและครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้านะและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้นรวมไปถึงวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าได้ครอบครองอยู่ในปัจจุบันให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาพปริต จงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเธอด้วยบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสําเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิพร์ชชยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพละเทิน ขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุสาธุ